ถ้าพูดถึงการแข่งขันครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับการแข่งขันเกม Free Fire คือการสื่อสารหรือ Communication ครับ การสื่อสารแน่นอนว่าการเล่นเป็นทีม เราจำเป็นต้องมีการพูดคุยซึ่งกันและกัน และได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากที่สุดสำหรับทีมครับ ถ้าไม่มีการพูดคุยกันหรือการสื่อสารกันเลยในทีมเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การบอกตำแหน่งของศัตรูครับ การสื่อสารต้องยอมรับว่าเกม Free Fire หรือเกม Survivor อื่นๆเองเนี่ยจะมีทิศทางที่ชัดเจน ซึ่งจะสามารถบอกเป็นตัวเลขได้ศัตรูอยู่ที่ สองสี่ศูนย์ ต้นไม้ด้านหน้า อ่ะ ตรงนี้คือเคลียร์ แต่ถ้าเพื่อนบอกว่า เฮ้ย มันอยู่ต้นไม้ด้านหน้า จบเลยนะครับ เพราะว่าต้นไม้มันเยอะมากนะฮะในเกม Free Fire ชัดเจนนิดนึงว่าอ่ะต้นไม้ สองสี่ศูนย์ นะ บางคนจะสามารถเอา skill ตัวละครที่ชื่อว่าโมโคเนี่ยมารวมอยู่ในการสื่อสารได้ด้วยนะครับ คือโมโคเนี่ยจะเป็น skill ที่ยิงแล้วจะสามารถขึ้นสัญลักษณ์บนแผนที่ให้เพื่อนได้เห็นว่าศัตรูอยู่ตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากต่อการสื่อสารครับ ในการแข่งขันระดับสูงของ Free Fire ครับ ในโปรลีกเองเนี่ยเวลาเขาพูดคุยกันเนี่ยแน่นอนสิ่งหนึ่งคือต้องพูดทุกคนครับ แต่ว่าพูดข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากที่สุด เราได้เห็นอะไรมาบ้างว่าศัตรูอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหนเนี่ยเราบอกเพื่อน เพราะฉะนั้นถ้า ไอ จี แอล สามารถรู้ว่าแต่ละตำแหน่งของศัตรูนี้อยู่ตรงไหนได้ จะสั่งเดินเกมต่อไปได้ครับ ตำแหน่ง Attacker ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะพบกับศัตรูก่อนเพื่อน การสื่อสารของ Attacker เนี่ยมักจะเป็นการแจ้งตำแหน่งให้กับเพื่อนว่า เฮ้ย เราเจอคน คนอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะทำแบบนี้นะ คนอื่นอยู่ข้างหลังตามเราทันไหม เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าเพื่อนควรจะเล่นแบบไหน หรือเพื่อนที่อยู่ด้านหลัง Attacker เองก็ต้องคอยดูว่า เฮ้ย เราไปไม่ได้นะ นายกลับมาก่อนได้หรือเปล่า คุณกลับมาก่อนได้หรือเปล่า หรือว่าคุณจะเล่นเลย อันนี้ก็คือการสื่อสารระหว่างในทีมที่จะต้องตัดสินใจกันครับ ตำแหน่ง scout ครับ เป็นตำแหน่งที่สื่อสารข้อมูลสำคัญสำคัญหลาย ๆ อย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ เช่น การได้ข้อมูลมาว่าอ่ะวงอัปเดตแบบนี้ phase เมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่ามีคนยิงกันและ kill feed มันขึ้น เราสามารถเล่นตรงนี้ต่อได้ อันนี้คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ รวมถึง เอ๊ะ เมื่อกี้ผมเหมือนจะส่องไปเห็นคนที่วิ่งอยู่ด้านล่าง เราจะเล่นยังไงกันต่อดี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อมูลที่จะให้ทางด้านของ ไอ จี แอล และเพื่อนร่วมทีมช่วยกันตัดสินใจในการเล่นถัดๆไปครับสำหรับ scout ครับ การสื่อสารตำแหน่ง support ครับ แน่นอนว่าเคยบอกกันไปแล้วว่าตำแหน่งนี้เนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนในการดึงเพื่อนขึ้นมา ระหว่างที่เพื่อนล้มหรือการเข้าไปช่วยยิงครับ เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราต้องพูดแล้วก็สื่อสารกับเพื่อนให้ชัดเจนว่าเราเป็นคนที่จะเข้าไปดึง เพราะว่าถ้าเราไม่สื่อสารหลายๆคนเนี่ยสองสามคนอาจจะวิ่งกรูเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคนคนเดียว และทำให้ตำแหน่งของเราเนี่ยเสียเปรียบศัตรูขึ้นมาทันทีครับ แน่นอนว่าการพูดว่าจะเล่นต่อ หรือจะชุบเพื่อนมีความสำคัญมาก ตรงนี้ต้องคอยสื่อสารกันให้ดีครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าน้องๆเคยดูโปรลีกซีซั่นสามเนี่ยเราอาจจะได้เห็นหลายๆ fight ที่การยิงเนี่ยมาจากหลายๆมุม เช่น King of Gamer Club อาจจะไปอยู่ตรงกลาง fight ระหว่าง สอง ด้านยิงกระหน่ำเข้ามา ตรงนี้เนี่ยการสื่อสารมีความสำคัญมากครับ การสื่อสารตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลให้ ไอ จี แอล และเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตัดสินใจว่าเราควรจะเล่นแบบไหน เล่นยังไงและต่อสู้กับ fight ตรงไหนก่อน เช่น เราอยู่ตรงกลางเนี่ยอีกทีมหนึ่งกำลังจะดันเข้ามาประชิดแล้ว อีกทีมหนึ่งอยู่ไกลๆแต่ว่ายิงมาห่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสื่อสารกันดีอาจจะมีคนค้ำระยะไกลแค่คนเดียว หรือว่าถ้าเราเล่นกันได้เนี่ยอาจจะโถมกลับมาเล่นในระยะประชิดก่อน ตรงนี้ต้องคุยกันให้เข้าใจ ถ้าเราไปแบ่ง สอง สอง หรือมีคนไปยื้อไฟไฟด้านหลังที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยเราจะเสียกำลังพลในการรับการปะทะกับสิ่งที่กำลังจะโถมเข้าหาเรานะครับ ตรงนี้จำเป็นมากสำหรับการแข่งขัน เพราะว่าเสี้ยววินาทีนิดเดียวนะฮะเราผิดพลาดในการสื่อสารเนี่ยเราอาจจะแพ้ไปเลยครับ อีกสิ่งหนึ่งครับที่สำคัญมากๆครับต้องบอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการสื่อสารด้วยซ้ำไปครับ คือการควบคุมอารมณ์ครับ และควบคุม mindset ของตัวเองนะครับ จริงๆ คือเวลาเราสื่อสารกันเยอะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อสารดีหรือไม่ดีเนี่ยอาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าเราจะชนะตลอดเวลา เราจะทำถูกตลอดเวลา มันจะมีบางสถานการณ์ที่เราสามารถผิดพลาดกันได้ แต่ตรงนี้ครับการควบคุมอารมณ์ต้องยอมรับว่ามันต้องควบคุมทั้งทีมไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีคนหนึ่งเนี่ยในทีมเนี่ยหัวร้อนและเริ่มมีการสบถหรือการด่าใส่เพื่อน โมโหขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ระเบียบระบบการเล่นของเราเนี่ยจะแย่ลง สิ่งสำคัญที่สุดของการที่จะควบคุมอารมณ์ให้ได้คือการ reset ตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกกับการ reset อารมณ์ตัวเองให้ได้ครับ ไม่ว่าจะหัวร้อนมากน้อยแค่ไหน จะเผลอด่าเพื่อนไปแล้วกี่ครั้งก็ตาม แต่พอว่าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยเราต้อง reset ตัวเองให้เร็วที่สุด เพื่อจะแข่งขันต่อในระดับถัดไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาครับต้องยอมรับว่าการสื่อสารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถทำให้ทีมของคุณและคุณพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ในการแข่งขันครับ อยากให้น้องๆทุกคนครับไม่ว่าที่จะเริ่มเล่นหรือว่าอยากจะก้าวเข้ามาสู่การเป็น pro player หรือนักแข่งมืออาชีพเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเปิดไมค์เปิดไมค์คุยไปเลยไม่ว่าน้องจะคุยเก่ง คุยไม่เก่งก็ตาม แต่ว่าสื่อสารกับเพื่อนให้เป็นประโยชน์มากที่สุด แล้วก็หัดไปเรื่อยๆครับฝึกพูดไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาจริงๆ แล้วน้องได้ทีมที่เป็นทีมมืออาชีพจริงๆเนี่ยเข้ามาควบคุมดูแลน้องเนี่ยน้องจะพัฒนาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ฝากกันไปฝึกด้วยสำหรับการสื่อสารตรงนี้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งสำหรับการเล่น Free Fire ก็คือ map ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนการ move และการเลือกจุดลงครับ เป็นสายยิงสายบวกให้แนะนำให้นี่เลยครับ กลาง map เราต้องข้ามน้ำแล้ว แล้ววงจะบีบภายในอีก สี่สิบ วิ เราควรคิดตั้งแต่วงเปลี่ยนเลย